สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ อยู่กับผมนะครับจ๊อชฟันธงนะครับสำหรับวันนี้เป็นการวิเคราะห์ฟุตบอล 5 คู่เช่นเดิมครับ ก่อนที่เราจะรับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ เราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันก่อนนะครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวาน 5 คู่นะครับ คู่แรกครับสตุตการ์ดกับไมล์ครับคู่นี้ ผมวางไปที่ไมล์นะครับคู่นี้สตุตการ์ดชนะ 2-1 คู่นี้เสียครับคู่ที่ 2 ครับกายารีกับซาลาริตาน่าคู่นี้ผมเลือกต่อกายารีคู่นี้เสียครึ่งหนึ่งครับคู่ที่ 3 ครับเป็นคู่แอตเลติกบิลเบากับกราดาคู่นี้ผมลองกราดานะครับคู่นี้กินเต็มครับ คู่ที่ 4 ครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้ผมวางที่เวสต์บรอมคู่นี้เสมอไป 0-0 เสียครับ และคู่ที่ 5 ครับจากตอนแรกที่ผมวิเคราะห์ไว้เป็นให้ต่อรองนะครับ แต่ตอนหลังสุดนี้ผมมาเปลี่ยนใจเพราะว่าจากตัวผู้เล่นแล้วก็เรทราคาน้ำเนี่ยผมวางไปที่รองอองเช่นะครับคู่นี้กินเต็มนะครับ สำหรับ VVIP ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับจากเสียทั้ง2คู่เลยนะครับทั้งอาดาน่าและไมล์นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ วิเคราะห์บอลวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายน พศ 2564 นะครับ สำหรับวันนี้ครับ 5 คู่ที่ผมได้คัดมาก็เป็นคู่ฟุตบอลในลีกใหญ่ในยุโรปนะครับเริ่มกันที่คู่แรกนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ อาร์เซนอลครับเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอมิเรตสเตเดียมเตะกันในเวลาทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลครับอยู่อันดับที่ 5 ครับแข่งไปแล้ว 12 นัดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 13 เสียไป 17 ประตูมีอยู่ 20 คะแนนครับส่วนทีมเยือนครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับอยู่อันดับบ๊วยของตารางเลยนะครับแข่งไปแล้ว 12 นัดยังไม่ชนะใครครับเสมอ 6 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 15 เสียไป 27 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เจอกันครับนับย้อนกลับไปฮะ10 นัดหลังสุดนะครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลฮะชนะไปได้ 8 ครั้งครับเสมอกันไป 1 ครับแล้วก็เป็นนิวคาสเซิลนะเก็บชัยชนะไปได้ 1 ครั้งครับ โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลฮะบุกไปชนะนิวคาสเซิลมาได้2-0ครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับนับย้อนกลับไปฮะ10 นัดหลังสุดในทุกรายการฮะฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับ10 นัดหลังสุดชนะไปได้ 7 ครั้งครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับ โดยที่เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่อาร์เซนอลบุกไปแพ้ให้กับยอดทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลถึง 4-0 เลยครับส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็ไม่น่าเชื่อนะ 10 นัดนี้นิวคาสเซิลไม่เคยชนะใครได้เลยครับเสมอ 6 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่นิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดมา2-2 ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลครับภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับ ก็รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังเป็น 2 รายเช่นเดิมนะครับก็จะเป็นเซียตโคลาซินักกับกานิชชาก้านะครับส่วนความพร้อมในด้านอื่นๆนะครับก็นัดล่าสุดก็เป็นอาร์เซนอลนะครับไปสะดุดพลาดท่าให้กับลิเวอร์พูลไปถึง 0-4 เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเกมวันนี้ครับอาร์เตต้าอาจจะต้องเรียกศรัทธาจากแฟนบอลคืนนะครับโดยที่วันนี้ครับอาร์เตต้าจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจะใช้เบนไวท์กับกาเบรียลมาร์กอนเยสนะครับตรงกลางนะครับจะใช้โลกองก้ากับโทมัสปาเต้นะครับ3แนวรุกนะครับเอมิลสมิธโล ลากาเซตแล้วก็ บูยโกซาก้านะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้ครับจะใช้ปีแอร์ออมริกโอบาเมยองครับส่วนฝั่งนิวคาสเซิลนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ครับก็จะมีเพียงรายเดียวแล้วก็จะเป็นพอลดาเมตนะครับส่วนอีก2รายที่ต้องรอเช็คความฟิตก็จะเป็นฟาเบียนชากับดไวเกนะครับส่วนความพร้อมในด้านอื่นนะครับเกมวันนี้ครับเอ็ดดี้ฮาวจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับโดยที่3เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับจะใช้เอมิลคาฟะจามาลลัสเซลแล้วก็คีแรนคาร์ครับโดยที่ตรงกลางขับเคลื่อนเกมนะครับจะใช้โจวิล็อกครับจะพูดกับจอห์นโจเชลวี่3ประสานในด้านหน้านะครับจะใช้โจเอลลินตันครับคาร์ลวิลสันครับแล้วก็ตัวทีเด็ดของนิวคาสเซิลก็จะเป็นอลองแชงแม็กซิแมงนะครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็ทั้งสองทีมนะครับอยู่ในช่วงที่ฟอร์มค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ อาร์เซนอลนะครับเกมล่าสุดก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นเกมที่สะดุดไป1เกมแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีผลงานที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับ จาก 5 เกมหลังสุดนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ 4 เกมนะครับแล้วก็มีแพ้ไป 1 เกมก็คือเกมที่แพ้กับลิเวอร์พูลในเกมล่าสุดนะครับส่วนนิวคาสเซิลนะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับถ้านับแค่ 5 นัดหลังสุดเนี่ยนิวคาสเซิลยังไม่ชนะใครนับเพิ่มไปอีกเป็น 10 นัดหลังสุดนิวคาสเซิลยังไม่ชนะใครเลยนะครับฟอร์มการเล่นของนิวคาสเซิลนะครับกองหลังเนี่ยค่อนข้างจะหละหลวมเป็นอย่างมากแต่นั่นก็เป็นครั้งเมื่อตอนที่สตีฟบูธคุมทีมอยู่นะครับก็จะมีเอ็ดดี้ฮาวเพิ่งมาคุมทีมไม่กี่นัดนะครับแต่ก็ยังมีผลงานที่ไม่กระเตื้องขึ้นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับนิวคาสเซิลเกมวันนี้นะครับเรทราคาเปิดมาที่อาร์เซนอลต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่า 3 แต้มเนี่ยจะอยู่ในฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลค่อนข้างจะแน่นอนนะครับและผมยังเชื่อว่าเกมวันนี้นะครับอาร์เซนอลนะครับมีดีพอนะที่จะชนะนิวคาสเซิลเกิน 2 เม็ดนะครับเนื่องจากกองหลังของนิวคาสเซิลเนี่ยเกินจะเยียวยาจริงๆนะครับถึงแม้จะได้เอ็ดดี้ฮาวนะครับมาคุมทีมฉะนั้นครับคู่นี้นะครับผมมองว่าอาร์เซนอลครับมีดีพอที่จะยิงนิวคาสเซิลเกิน 2 เม็ด ฟันธง มาที่คู่ที่2นะครับยังอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลครับเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามแอนฟิลด์ครับเตะกันในเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับหงส์แดงลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับที่3ครับแข่งไปแล้ว12 นัดชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ไป 1 เกมครับยิงได้ 35 เสียไป 11 ประตู มีอยู่ 25 คะแนนครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับที่ 13 ครับแข่งไปแล้ว 12 นัด ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 11 เสียไป 14 ประตูมีอยู่ 14 คะแนนครับ เรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เจอกันครับ 10 นัดหลังสุดนี้เป็นลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะไปได้ 7 ครั้งครับเสมอกัน 1 แล้วก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันนะชนะไปได้ 2 ครั้งครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 2-0 ครับ เรามาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ 10 นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลครับเก็บชัยชนะไปได้ 7 ครั้งครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลครับเอาชนะ FC ปอร์โตไป 2-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งครับเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เซาท์แฮมป์ตันนะบุกไปแพ้ให้กับทีมท้ายตารางอย่างนอริชซิตี้ไป 2-1 นะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากเจ้าบ้านครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บของลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับจะไม่มีนะฮะโจโกเมสฮาวิเอเลียต เคอร์ติสโจนนาบีเกตาแล้วก็โรเบโตเฟมิโนนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็ เป็นผู้เล่นที่เจ็บมาจากเกมทีมชาติส่วนหนึ่งนะครับผม ส่วนความพร้อมในด้านอื่นๆของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับโดยวันนี้คาดว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็จะจัดตัวผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดสู้ศึกกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านเกมกลางสัปดาห์มานะครับแต่เชื่อว่าเกมวันนี้ครับคล็อปก็ยังจะเน้นเป็นพิเศษเพื่อที่จะทำคะแนนไล่บี้จ่าฝูงอย่างเชลซีนะครับโดยที่วันนี้ครับคล็อปจะวางระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับคู่เซนนะครับจะใช้เวอร์จิลฟันไดกับเจอมาติปฮะตรงกลาง 3 คนครับวันนี้จะใช้จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะฟาบินโยแล้วก็ออกเลตชัมเลนครับส่วนแนวรุก 3 คนนะครับวันนี้ก็ยังจะยึดเป็นซาดิโอมาเน่ครับดิโก้โชต้าแล้วก็โมเมดซาร่าครับ ส่วนฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะมีเพียงแค่ 2 รายนะครับก็จะเป็นแจ็คสตีเฟนกับสจวตอาร์มสตองครับ ส่วนความพร้อมในด้านอื่นครับโดยวันนี้ครับคาดว่ากุนซืออย่างราฟฮาเซนทูเซนนะครับจะวางระบบ 4-4-2 นะครับโดยที่วันนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันจะใช้คู่เซนครับอย่างยันเบเนเล็กจับคู่กับซาลิซู ตรงกลางครับจะใช้โรมิอูครับจับคู่กับเจมส์วอร์ดเพานะครับโดยที่ริมเส้นจะใช้ เอลยูนุซี่กับนาธานเลดมอนนะครับแล้วก็หน้าคู่ครับจะใช้เชอดัมครับจับคู่กับอดัมอาร์มสตองครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เหมือนกับงูเหลือมกับเชือกกล้วยนะครับเมื่อยามเจอกันทีไรเนี่ยทีมลิเวอร์พูลสาขา 2 อย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็มักจะแพ้ทางให้กับทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเกมวันนี้ครับลิเวอร์พูลถึงแม้อาจจะมีตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บนะครับแต่ก็ตัวผู้เล่นที่มีอยู่ก็สามารถทดแทนกันได้อย่างไม่ขะเขินเลยนะครับ อีกทั้งยังมีผลงานที่ดีด้วยนะครับสำหรับเหล่านักเตะที่มีอยู่ตอนนี้นะครับมาดูฟอร์มของทั้ง2ทีมหลังสุดนี้นะครับเซาแธมป์ตัน5เกมหลังสุดนะครับชนะไปได้2เสมอ2แพ้ไป1เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เซาแธมป์ตันแพ้กับนอริชซิตี้ซึ่งก็เป็นเกมที่พลิกล็อกพอสมควรนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับมีเกมที่แพ้ไป1เกมจาก5เกมหลังสุดก็เป็นแพ้เวสต์แฮมเกมนี้ก็เป็นเกมที่พลิกล็อกนะครับแต่ลิเวอร์พูลครับก็มาเก็บชัยชนะได้2นัดติดต่อกันเลยนะครับก็เป็นการที่พลิกฟอร์มกลับมาเอาชนะอาร์เซนอล 4-0 แล้วก็ชนะปอร์โต้ไป 2-0 ซึ่ง เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลยังรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้นะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งควบ2นะครับราคาค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าการที่ ลิเวอร์พูลต่อขนาดนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันน่าจะเกินต้านทานนะครับเนื่องจากชั่วโมงนี้ครับใครจะมาหยุดลิเวอร์พูลนี่ค่อนข้างจะยากมากนะครับเกมวันนี้ครับค่อนข้างจะยากนะครับที่จะมีโอกาสพลิกล็อกนะครับเนื่องจากลิเวอร์พูลว่ายังแข็งแกร่งในทุกตำแหน่งและเกมวันนี้ครับผมยังมองว่าลิเวอร์พูลครับคาดว่า2ลูกเนี่ยวันนี้มีแน่นอนนะครับซึ่งต่อไปเราต้องไปลุ้นลูกที่3ว่าลิเวอร์พูลจะยิงเกินเรททะลุเป้าเป็นลูกที่3ได้หรือเปล่าครับคู่นี้ครับไปที่ลิเวอร์พูลครับฟันธง มาที่คู่ที่3นะครับเป็นคู่ระหว่างยูเวนตุสครับเจอกับอตาลันตาก็เป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ของกันโชเซเรียนะครับสำหรับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามอาริอันสเตเดียมเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับก็ถ้าหากท่านใดนะครับต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้นะครับก็สามารถแอดไลน์เพื่อมาสอบถามกันได้ที่ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code ด้านหน้าจอนี้เลยนะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มเพื่อนเพื่อมาสอบถามทีเด็ดและทัศนะคู่ VVIP กันได้ครับ สำหรับสมาชิก VVIP ที่จะได้รับนะครับก็จะมีทีเด็ดบอลเต็งทีเด็ดบอล VVIP แล้วก็แนวทางบอลสเต็ป ที่ผมพร้อมเสิร์ฟให้ทุกท่านในทุกๆวันเลยนะครับ มาที่คู่ที่4นะครับยังอยู่ที่ศึกกันโชเซเรียอาครับเป็นเอซีเวนิสครับเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามปิแอร์รุจิเปนโซนะครับเตะกันในเวลา 2:45 น.นะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เอซีเวนิสครับหรือเวเนเซียนะครับอยู่อันดับที่14ครับแข่งไปแล้ว13นัดชนะ4เสมอ3แพ้ไป6เกมครับยิงได้12เสียไป19ประตูมีอยู่15คะแนนครับ ส่วนฝั่งงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับอยู่อันดับที่3ครับแข่งไปแล้ว13นัดชนะ8เสมอ4แพ้ไป1เกมครับยิงได้32เสียไป15ประตู มีอยู่28คะแนนครับ สำหรับ Head to Head ของคู่นี้นะครับก็ยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับและเราไปดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเป็นฝั่ง AC วินิตชนะไปได้ 3 ครั้งครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ AC วินิตบุกไปชนะโบโลญญามาได้1-0 ครับส่วนงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะชนะไปได้ 7 ครั้งครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่อินเตอร์มิลานนะเปิดบ้านเอาชนะชัคตาร์โดเนตไป 2-0 ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับเริ่มจากฝั่ง AC เวนิสนะครับหรือว่าเวเนเซียนะครับวันนี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะไม่มีชัยโลนเอบูเอฮีนะครับก็จะเป็นผู้เล่นเพียงรายเดียวที่มีอาการบาดเจ็บนะครับโดยวันนี้ครับ AC เวนิสนะฮะภายใต้การคุมทีมของเปาโลซาลตินะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ โดยที่ตรงกลาง 3 คนครับจะใช้อีธานอัมปาดูอันโตนิโอวักกาแล้วก็จาลูก้าบูซิโอนะครับสามประสานในแนวรุกครับจะใช้มาเตียอารามูดาวิดโอเกเลเก้แล้วก็เดนิสยอนเซนนะครับมาที่ฝั่งทีมเยือนครับอินเตอร์มิลานนะภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่อินซากินะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ก็ยังจะคงไม่มีสเตฟานเดฟายกับอเล็กซิสซันเชสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับส่วนความพร้อมในวันนี้นะครับคาดว่าอินซากินะครับจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับโดยที่ 3 เซนเตอร์ฮาล์ฟจะใช้มิลานสกินเนียนะอันเดียดานโนเคียแล้วก็ บาสโตนี่นะครับโดยที่ตรงกลาง 3 คนครับจะใช้โบโซวิตนะครับคาฮานโนกลูแล้วก็อาตูโรวีดาวนะครับและหน้าคู่วันนี้จะใช้ เราโตโรมาติเนสจับคู่กับศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างเอดินเชโกนะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับ 2 ทีมนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น 2 ทีมที่ผลงานค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับเนื่องจากอินเตอร์มิลานทีมเยือนนะมีผลงานค่อนข้างจะดูดีแล้วก็ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับส่วน AC เวนิสนะครับก็ยังจะคงรักษาพื้นที่ตรงกลางตารางไว้นะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้ AC เวนิสถูกคาดหมายไว้ว่าอาจจะตกชั้นในฤดูกาลนี้นะครับโดยที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้าน AC เวนิสหรือเวเนเซียนะครับชนะไปได้ 2 ครั้งครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยังคงดูดีสำหรับทีมระดับอย่าง AC เวนิสนะครับส่วนอินเตอร์มิลานนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มนี้ค่อนข้างจะฉายไล่เลยทีเดียวจาก 5 เกมนี้นะครับอินเตอร์มิลานสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเรทราคาเปิดมาที่อินเตอร์มิลานต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับจากเรทราคานี้นะครับสื่อหลายๆสำนักนะฮะมองว่า AC เวนิสคาดว่าน่าจะมายันไหวหรืออาจจะแพ้ไม่เกิน 1 เม็ดนะครับแต่สำหรับผมนะครับมองว่าเกมวันนี้ครับความร้อนแรงของอินเตอร์มิลานนะคาดว่าเกมวันนี้ครับอินเตอร์มิลานจะเก็บ 3 แต้มออกจากถิ่นของเวเนเซียไปได้ แล้วก็คาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่อินเตอร์มิลานครับเปิดเกมรุกบุกใส่ทีมเจ้าบ้านแล้วก็ยิงเกินเรทที่ราคาต่อรองไว้ได้ครับฟันธง มาที่คู่ที่ 5 นะครับไปที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างบียาเรอัลครับเจอกับบาร์เซโลนานะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันในเวลาตี 3นะครับเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเดลาเซรามิกานะครับเรามาดูว่าตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับบียาเรอัลครับอยู่อันดับที่ 12 ครับแข่งไปแล้ว 13 นัดชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ไป 3 เกมครับยิงได้ 15 เสียไป 13 ประตูมีอยู่ 16 คะแนนครับส่วนฝั่งบาร์เซโลนาครับอยู่อันดับที่ 7 ครับแข่งไปแล้ว 13 นัดชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ไป 3 เกมครับยิงได้ 20 เสียไป 15 ประตูมีอยู่ 20 คะแนนครับเรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ10 นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับบียาเรอัลยังไม่เคยชนะได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการเสมอ 2 ครั้ง ส่วนอีก 8 นัดเนี่ยเป็นบาร์เซโลนาเก็บชัยชนะไปได้ครับเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นบาร์เซโลนาบุกไปชนะบียาเรอัลมาได้1-2 ครับ และเรามาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับบียาเรอัลครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการชนะไปได้ 4 ครั้งครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่บียาเรอัลเปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-0 ครับ ส่วนบาร์เซโลนาครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเอาชนะไปได้ 4 ครั้งครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมครับ เกมล่าสุดของบาร์ซ่านะครับเป็นเกมที่เปิดบ้านเสมอกับเบนฟิก้ามา0-0 นะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับบียาเรอัลนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ก็จะมีเพียงแค่รายเดียวก็คือคิรัตเมเลโนนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนความพร้อมในด้านอื่นๆนะครับวันนี้อูไนเอเมรี่ก็เรียกได้ว่าอาจจะจัดทัพชุดเดิมที่เป็นเกมที่แพ้กับแมนยูนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าอูไนเอเมรี่จะวางระบบ 4-3-3 นะครับโดยที่คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะใช้เปาตอเรสครับจับคู่กับราอูอัมบิโอ 3 กองกลางนะครับจะใช้เอเตียงกาปูวะฟองซิสกอกแลงแล้วก็ดานี่ปาเลโคนะครับ3ประสานในแดนหน้าในวันนี้ครับบียาเรอัลจะใช้เยเรมี่ปีโนปาโกอัลเคแซแล้วก็อาโนดาจูมานะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับบาร์เซโลนานะครับภายใต้การคุมทีมของชาบี้เอร์นันเดสนะครับสำหรับเกมนี้นะครับบาร์ซ่ารายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะไม่มีอันซูฟาตีเปดี้นะครับแล้วก็เซเคียวกุนอาเกโลนะครับผมส่วนในรายของโรนัลอาราโคนะครับก็รอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้นะครับและอีกหนึ่งรายที่ได้มาใหม่ก็จะเป็นดาวเนียลอันเวสครับต้องรอช่วง ปีใหม่ช่วงตลาดนักเตะเปิดถึงจะได้ลงเล่นนะครับส่วนความพร้อมในด้านอื่นนะครับโดยวันนี้คาดว่าชาบี้จะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะใช้เอริกกาเซียนะครับจับคู่กับเคราดปีเก้นะครับโดยที่3กองกลางวันนี้จะใช้ ชุดเดิมเลยนะครับก็จะเป็นเซเกลบูตเกตนะกาบี้แล้วก็แฟรงกี้เดยองครับ โดยที่ 3 ประสานในด้านหน้านะครับจะใช้ยูซุฟเดเมียเมมฟิสเดปายแล้วก็อุสมันเดมเบเล่ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับผมมองว่าทั้ง2ทีมนะครับถ้ามองดีๆนะครับผลงานนี่จะค่อนข้างจะสูสีกันเลยนะครับสำหรับบาร์เซโลนาครับเราก็เห็นผลงานกันอย่างได้ชัดอยู่แล้วผลงานของบาร์เซโลนานี่อยู่ในช่วงยุคตกต่ำจริงๆนะครับส่วนบียาเรอัลนะครับถ้าเทียบกับฟอร์มเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับบียาเรอัลฟอร์ม drop ลงไปอย่างมากมายเลยนะครับซึ่งเกมวันนี้นะครับเป็นการโคจรมาเจอกันของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับอยู่ในช่วงฟอร์มที่สูสีกันเลยนะครับถ้ามอง 5 นัดหลังสุดนะครับบียาเรอัลนะครับแพ้ไป 2 เกมเสมอไป 1 แล้วก็ชนะไป 2 เกมนะครับส่วนบาร์เซโลนา5 เกมหลังสุดนะครับชนะไปได้ 2 เสมอ 3 5 เกมหลังมานี้บาร์ซ่าไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่สำหรับเกมวันนี้นะครับผมมองว่าการที่บาร์เซโลนายังมีผู้เล่นชุดเดิมนะครับถึงแม้ผู้จัดการทีมจะเปลี่ยนไปแล้ว ผมยังมองว่าเกมวันนี้ครับน่าจะหนักหน่วงพอสมควรนะครับเรามาลองย้อนดูดีๆนะครับเกมที่บียาเรอัลแพ้กับแมนยูนะครับเกมรุกของบียาเรอัลนะครับหรือความไหลลื่นของเกมรุกเนี่ยค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับเพียงแค่วันนั้นเนี่ยบียาเรอัลไม่คมเองนะครับทำให้วันนั้นนะแพ้แมนยูไปนะครับกลับมาวันนี้ครับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาเจอบาร์ซ่าโดยที่วันนี้นะครับเรทราคาเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับจากเลยราคานี้นะครับผมมองว่าวันนี้ครับผมขอถือหางฝั่งเจ้าบ้านนะครับคาดว่าวันนี้บียาเรอัลนะครับจะไม่แพ้ในบ้านตัวเองนะครับแล้วก็มองแล้วเนี่ยวันนี้บียาเรอัลนะครับน่าจะมีเซอร์ไพรส์เบียดเอาชนะบาร์ซ่าได้ด้วยนะครับคู่นี้ครับผมขออิงไปที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างบียาเรอัลมีเซอร์ไพรส์ฟันธง ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกวิเคราะห์ในวันนี้นะครับผมจะสรุปสั้นๆอีก 1 รอบนะครับสำหรับคู่แรกนะครับอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลนะผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับคู่ที่ 2 ครับลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับคู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับคู่ที่ 3 ครับยูเวนตุสกับอตาลันตาคู่นี้เป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้ครับถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @jos88 ที่อยู่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อที่จะสอบถามทัศนะตัว VVIP กันได้นะครับคู่ที่ 4 ครับเป็น AC เวนิสกับอินเตอร์มิลานคู่นี้ผมยังมองว่าอินเตอร์มิลานน่าจะยิงเกิน 1 เม็ด คู่ที่ 5 ครับเป็นคู่ระหว่างบียาเรอัลกับบาร์ซ่าคู่นี้ผมมองว่าเป็นบียาเรอัลครับจะมาเฉือนบาร์เซโลนาได้ครับกับผมนะครับจ๊อดฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนนะก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 นะครับก็แอดกันไว้ได้นะครับผมจะมีทีเด็ดให้ทุกๆท่านในทุกๆวันเลยนะครับสำหรับสมาชิก VVIP ที่จะได้รับนะครับก็จะมีบอลเต็งบอล VVIP นะครับแล้วก็แนวทางบอลสเต็ปทุกตัวที่ผมให้ไปผมคัดเป็นพิเศษคัดสรรมาให้ทุกท่านเลยนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้ครับ สำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ